สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังนะครับ เป็นหนังที่ได้รางวัลออสการ์ด้วยนะครับ ชนะเป็น สี่ รางวัลนะ โอ้โห โคตรโหดนะครับ พอดูแล้วคุณคิดว่า เอ๊ะ มันดีหรือไม่ดีนะครับ เสียงค่อนข้างแตกมากนะครับ ก็ลองมาฟังรีวิวฉบับสไตล์ช่องเรานะครับสำหรับเรื่อง Poor Things คือที่ผมบอกว่ารีวิวมันเสียงแตกเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าใน ไอ เอ็ม ดี บี นะครับ คะแนนดีมากนะ แปด กว่านะครับ ใน Rotten Tomatoes นะครับ ฝั่งนักรีวิวชอบมาก แต่ฝั่งคนดูให้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าพวกเว็บไซต์รีวิวอื่นๆเนี่ย เสียงมันก็แตกมาก บางคนให้ หนึ่ง นะครับ บางคนให้ ห้า นะ เรื่องราวนะครับ ก็จะเกี่ยวกับตัวของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ เป็นหญิงสาวที่ได้รับการชุบชีวิตโดยดอกเตอร์กอดวิน แบ็กสเตอร์นะครับ ซึ่งน้องเนี่ยจะชื่อว่าเบลล่าแบ็กสเตอร์นะครับ ก็ใช้นามสกุลของกอดวิน แล้วทีนี้เนี่ยน้องก็จะเรียกกอดวินว่ากอดตลอดนะครับ มันไม่ได้ให้เราเห็นอะไรมากมายนะครับ ในตอนแรกคือเริ่มมาก็เห็นว่าเอ้ยมีผู้หญิงโดดลงไปในน้ำนะครับ แบบแม่น้ำเทมส์ใช่ไหมที่อังกฤษที่ลอนดอนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวมันก็จะมาดำเนินว่าอ่าโอเคกอดวินเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับศาสตราจารย์เป็นแบบเป็นศัลยแพทย์มือดีประมาณนั้นนะครับ ที่เขาก็ทำเลคเชอร์แบบว่าให้คนมาเรียนประมาณนั้นแหละเหมือนเป็นอาจารย์นะครับ ก็น่าจะเก่งมากนะ แล้วเขาก็ในบ้านเนี่ยก็จะมีตัวของเบลล่าแบ็กสเตอร์นะครับ ซึ่งนางก็เป็นหญิงสาวคนหนึ่งนะ แต่ว่าการกระทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนเด็กนะ พอเราดูเราก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมนางแบบทำตัวเหมือนเด็กเลย ซึ่งจริงๆเขาก็จะมาเฉลยแป๊บเดียวครับ ดูแป๊บเดียวก็เฉลยแล้วว่า จริงๆเบลล่าแบ็กสเตอร์เนี่ยนางเนี่ยได้รับการผ่าตัดสมองมาครับ คือตัวของวิกตอเรียเนี่ยคือตัวของแม่เนี่ยโดดโดดน้ำตอนตัวเองท้องอยู่ แล้วก็กอดวินเนี่ยเขาก็มาผ่าตัดนะครับ คือคนแม่เนี่ยเสียไปแล้ว ก็เลยผ่าตัดเอาลูกมาแล้วเอาสมองลูกใส่เข้าไปในตัวแม่ เท่ากับว่าแม่ได้สมองลูกประมาณนั้นนะครับ ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมานะครับ ซึ่งระหว่างการที่เติบโตขึ้นมาก็จะมีตัวละครของแม็กซ์นะครับแม็กแคโดสเนี่ยที่มาช่วยเป็นเหมือนแบบผู้ช่วยนะครับของกอดวิน แล้วเหมือนกับตัวของเบลล่าเนี่ยก็ค่อยๆเติบโตขึ้นครับ จากเด็กที่ไร้เดียงสานะ มีอารมณ์โกรธโมโห ดีใจ เสียใจ เอาแต่ใจเหมือนเด็กอะไรเงี้ย อยากกินไอติม อยากออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย แต่พักหนึ่งนางก็จะเริ่มรู้อะไรต่างๆมากมาย แล้วนางก็ค้นพบว่า เอ้ย ร่างกายของเราเนี่ยมันสามารถทำให้มีความสุขได้ ก็คือเป็นเรื่องของการช่วยตัวเอง เรื่องของเซ็กส์ประมาณนั้นนะครับ แล้วเบลล่าเนี่ยก็เหมือนกับ มี มีความใจแตกนะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับช่วงที่ดันแคนนะครับเวเทอร์เบิร์นนะครับมา มาชวนนางเนี่ยไปหนีไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าเหมือนกับออกไปเผชิญโลกกว้างประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็เจอเรื่องราวต่างๆมากมายครับ คือเบลล่าเนี่ยเติบโตขึ้น แบบก้าวกระโดด คือถ้าเป็นกราฟก็คือ exponential เติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ โดยเรื่องราวที่นางพบเจอเนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องการ มันก็เหมือนกับ คือถ้าเปรียบเทียบมันเหมือนกับ ไม่อยากจะไม่อยากจะพูดเลยแต่คนเคร่งศาสนาจะมาว่าผมมันเหมือนกับการค้นพบสัจธรรมชีวิตแบบเกิดแก่เจ็บตาย หรือว่าร่างกายเป็นของเราเรามี free will จริงๆไหมนะครับ แล้วก็ เรื่องขนบธรรมเนียมต่างๆ มารยาทบนโต๊ะอาหาร แล้วถ้าเราไม่มีมารยาทจะเป็นยังไง ถ้ามีจะเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของ pleasure เรื่องของเซ็กอะไรต่างๆ นานานะครับ ซึ่งกลายเป็นว่า มันมีฉากโป๊เปลือยนะครับ เต็มเรื่องเลยนะครับเอมมาสโตนต้องบอกว่าผม คือผมก็ดูหนังของเอมมาสโตนมาพอสมควรนะ ผมไม่ จำไม่ได้ว่านางเคยเล่นแบบนูดขนาดเนี้ย ในเรื่องไหนนะครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่นูดแบบเห็นว่าแบมแบมนะครับ คือเหมือนกับเหมือนแก้ผ้าเล่นทั้งเรื่อง นะครับ แล้วก็ฉากเซ็กเนี่ยคือจัดแบบถึงพริกถึงขิงนะครับ หลายซีนมาก แต่มันเป็น มันเป็นฉากเซ็กที่มันไม่ได้แบบ ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ดูแล้วมันเซ็กซี่จังเลยนะ คือมันฉากเซ็กที่เราเห็นแล้วแบบ เออนางเอกต้อง มันมันต้องผ่านอะไรมาอย่างนี้นะเขาพยายามจะเรียนรู้อะไรบางอย่าง หรือว่าช่วงแรกๆอ่ะโอเคแหละมันคือมันเป็นเรื่องของความความใคร่ความที่นางอยากจะมีเซ็กแต่หลังจากนั้นเนี่ยนาง ใช้การมีเซ็กแล้วก็เติบโตไปกับมันนะครับ คืออธิบายแล้ว พูดเหมือนลิเก แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครดูมาคือนางโตมากับ นางโตมากับการที่นอนกับผู้ชายหลายๆคนอ่ะเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ แล้ว นางก็ค้นพบอะไรหลายอย่าง คือนอกเหนือจากเรื่องบนเตียงนางก็จะมีเรื่องของแบบเนี้ยคนจนการให้นะครับ ความหมายของชีวิตสุดท้ายก็กลับมามาดูใจดรกอดวินนะครับ แล้วก็ มาเคลียร์กับอดีต อดีตสามีของแม่นะครับ เพราะว่าเบลล่าแบ็กสเตอร์เนี่ยนางก็ถือเป็นลูกใช่ไหมถึงแม้จะอยู่ในร่างของแม่อะไรต่างๆ นานา ซึ่ง ก็ไปดูเองตอนจบนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ spoil อะไร แต่คือทั้งหมดของเรื่องเนี่ย ผมแค่รู้สึกว่า ผมดูกับแฟนผมแล้วแฟนผมบอกว่าทำไมมันมีแต่ฉากแบบ ฉากอย่างว่าทั้งเรื่องเลยวะแบบหนังแม่งสองสองชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงยี่สิบเอ็ดนาที แล้วก็แบบฉากอย่างว่าคือนางต้องเปลือยคือเกือบครึ่งเรื่องแล้วมั้งนะครับคือไม่กี่นาทีก็เปลือยไม่กี่นาทีก็เปลือย จนช่วงที่นางไม่เปลือยเรารู้สึกสบายใจว่าแบบอ๋อโอเคไม่ต้องแก้ผ้าไม่ต้องมีเซ็ก <laughs> คือเราดูแล้วมันอึดอัดขนาดนั้นนะครับคือ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า เราเราก็เชียร์นางอยากให้นางโตไวๆอยากให้นางก้าวผ่านจุดนั้นไปให้ได้นะครับ คือหนังมันให้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ตรงตรงที่จุดที่ผมชอบเนี่ย ก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของความ surreal ของเรื่องนะครับ พอผมดูรู้สึกว่าโอ้ยอยากไปโปรตุเกสนะครับ อยากไปอ่าลิสบอน อยากไปอ่าปารีสหรือว่าอยากไปลอนดอนเพราะว่ามันดูสวยนะ แต่จริงๆไม่ใช่นะ ทุกอย่างมันคือ surreal นะครับเขาจัด background แบบท้องฟ้ามันไม่ใช่ของจริงอะอะไรง่ายหลายๆอย่างมันเป็นโลกที่ surreal นะครับ แต่มันก็น่าสนใจนะ มันมี concept concept ไอเดียที่น่าสนใจ คือถ้ายังทำหนังแบบจินตนาการแบบหลุดโลกไปเลยอะคือถ้ามันมีสัตว์ประหลาดในเรื่องหรือว่ามียูนิคอร์นโผล่มาเงี้ยเราก็จะไม่เซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่ามันมีความ surreal ไปถึงจุดๆนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด็อกเตอร์ที่สามารถชุบชีวิตคนโดยการผ่าตัดสมองเอามาใส่อย่างเงี้ยดูไม่ใช่เรื่องแปลกนะ แล้วก็พวกสิ่งมีชีวิตอะในบ้านเงี้ยก็จะมีการแบบเอาไอตัวของเป็ด หรือว่าตัวของห่านเอาหัวหมูมาใส่ เอาหัวเป็ดไปใส่ตัวของหมาแทนตัวของแกะของแพะแทนอะไรเงี้ยก็มีความอีลุงตุงนางมาก เขาน่าจะทำการ ศึกษาหรือว่าทดลองมามากพอสมควร มันก็จะมีความ surreal ของมัน นอกจากนั้นก็คือเพลงนะครับ เพลงประกอบเนี่ย เพลงประกอบ เพลงประกอบของเรื่องนี้นะครับ คือมันเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มัน unsettle พอสมควรนะครับ ความ unsettle ความรู้สึกคือมันดูหวาดระแวง มันดูแบบว่ามันไม่ได้น่ากลัวไปเลย แต่มันไม่ได้ดูแบบ happy เพลงมันดูแบบ เวลาเราฟังรู้สึกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าวะนะครับ นั่นมันมีความไม่แน่นอนนะ คือพอเพลงมันขึ้นมาอะไรต่างๆนะมันก็บิวได้ดีนะครับ แล้วเรื่องของเสื้อผ้านะครับ ไอ้เรื่องนี้ก็เด่นเหมือนกันนะ คือด้วยความที่มัน surreal ใช่ไหมครับ มันแค่ฉากบ้านช่อง background หรือว่าเรือรถอะไรต่างๆ มันมีมันมีรถม้าที่มีแต่หัวม้าอย่างฮาเลย คือแค่นั้นไม่พอครับ ชุดเสื้อผ้าเนี่ย โดยเฉพาะของเบลล่าเองเนี่ย นางต้องเด่น นางต้องมานะครับ แล้ว โอ้โหเขาก็ดีไซน์ได้นะ เขาก็ทำสุดนะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของการแสดงนะครับ ผมให้คือตัวละครหลัก สาม ตัวไม่นับตัวของแม็กซ์นะครับ ตัวของอาคุณรามียูซุฟนะครับ คือเอมมาสโตนมาร์ครัฟฟาโรนะครับ แล้วก็วิลเลียมเดฟโฟนะครับสามคนเนี้ยโห แสดงดีจัดๆเลยนะครับ คือดีมาก เบลล่าคือทุ่มสุดตัว แล้วก็การแสดงที่มันให้เราเห็นว่า อ่ะ ตอนเนี้ยร่างเนี่ยเป็นเด็ก สมองเป็นเด็กใช่ไหม สมองเริ่มโตขึ้นมาหน่อย สมองเริ่มแบบพูดชัดแล้ว สมองเริ่มคิดวิเคราะห์ได้เนี่ย คือนางแสดงออกมาแล้วเราเราสามารถบอกได้เลยว่ามันคือช่วงไหนของชีวิตนะครับ ตัวของวิลเลียมเดฟโฟเองนะครับ ดรกอดวินแบ็กสเตอร์เนี่ย แสดงให้เห็นถึงความอ่อนโยนในตัวเขานะครับ ความเป็นคนที่ มีความเป็น พ่อแม่ คือตัวเองไม่ได้มีลูกเป็นของตัวเอง แต่พอเขาชุบชีวิตเบลล่ามาเนี่ย เขาก็คิดว่าเบลล่าเนี่ยเหมือนลูกของเขาจริงๆนะครับ แล้ว เรื่อง makeup อะไรต่างๆนานาครับเขาบอกว่าไอ้เนี่ยหน้าหน้าตาเขาเพราะว่ามันดูน่ากลัวอะไรอย่างนั้นโดนพ่อทรมานมา ก็เลยโดน คนหัวเราะเยาะตลอดเวลานะครับ มันก็จะมีฉากซึ้งของเขาเองนะครับ ส่วนไอตัวดันแคนนะครับมาร์ค รัฟฟาโลเนี่ย คือสลัดคราบแบบบรูซแบนเนอร์หรือว่าพระเอกจากเรื่องอื่นมาเป็นแบบ ตัวกวนตีน ตัวแบบ เขาเรียกว่าไง มันไม่ใช่ตัวร้ายนะครับ มันก็มีความตัวร้ายหน่อยๆ แต่มันจะเป็นคนที่คือเจ้าเล่ห์คนเจ้าชู้ เจ้าเล่ห์อะไรต่างๆ นานา คือแสดงได้ดีมากครับ แล้วก็ มันก็จะมีความเป็น dark humor คือมันก็จะทำอะไรแบบ over acting นะครับ เวลามันเสียใจ เวลามันด่า เวลามันอะไรเงี้ย แต่มันก็แบบ มันก็ติด มันก็พูดง่ายๆมันติดกี <laughs> เป็นผู้ชายติดกี ประมาณนั้นนะอะไรก็ยอมเบลล่านะครับ แบบพาขึ้นเรือไปขนาดนั้นแล้วเนี่ย สุดท้ายคือ <laughs> คือหมดตัวอะไรเงี้ย คือเป็นจุดจบของตัวละครตัวนี้ที่ค่อนข้างจะฮานะครับ แล้วก็พาเบลล่าไปสำรวจโลกได้ไกลมากนะครับ อันนี้เป็นการรีวิวจากช่องเรานะ คือผมรู้สึกว่า เนี่ยที่ผมดูมาแล้วผมก็วิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็ดูอ่านวิเคราะห์จากช่องอื่นบ้างจากเว็บเพจต่างๆนะ ผมรู้สึกว่า เขาก็ตีความหลายอย่างเรื่องของ แบบเลนส์ที่เรามองผ่าน ในเรื่องเนี้ยมองผ่านสายตาเบลล่าหรือมองผ่านบางทีผู้กำกับเขาก็จะมีความเป็นแบบ เป็นยังไงอะ fish eyes lens ใช่ไหมที่แบบว่ามันมันดูกลมๆดูแบบ ลองหรือว่ามองผ่านในรูหรือว่าเป็นมุมกล้องอะไรต่างๆเขาก็เล่นมุมกล้องอะไรหลายอย่างมากนะครับตอนผมดูผมก็ คือเราก็ไม่ใช่นักวิเคราะห์หนังมืออาชีพใช่ไหมแต่เราก็พยายามจะคิดตามว่าทำไมมันต้องถ่ายมุมนี้วะทำไมมันต้องเปลี่ยนกล้องเป็นเลนส์นี้วะอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแล้วต้องคิดตามตลอดนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือความบันเทิงของเรื่องนะมันบันเทิงแบบ แปลกๆอ่ะบันเทิงแบบแปลกๆแบบ คือคนจะทำหนังเรื่องนี้ได้จินตนาการแม่งต้องสุดจริงๆนะครับคือทั้งกองอ่ะทั้งกองถ่ายแม่งต้องไปด้วยกันได้จริงๆนะครับก็แนะนำนะใครที่ชอบดูหนังสายรางวัลนะครับก็ดูได้เรื่องนี้จริงๆ ผมอยากดูตั้งแต่ก่อน เขาได้รางวัลออสการ์แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ลงสตรีมมิ่งสักทีนะครับแล้วมันดันประกาศออสการ์ก่อนแล้วมันก็ลงสตรีมมิ่งพร้อมกันก็เลยกลายเป็นว่าคนแห่กันดูเยอะมากนะครับเรื่องนี้ใครดูแล้วลอง Comment มาคุยกันได้นะครับว่าคุณคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้นะคุณชอบไม่ชอบนะครับเต็มสิบคุณให้เท่าไหร่นะผมก็เทไปตามคนส่วนใหญ่แหละครับคือเต็มสิบผมให้สักแปดอะ แปดจุดห้าอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่หนังที่ผมแบบโอ้เรื่องนี้เก้าเรื่องนี้สิบไปเลยนะครับแต่มันอาจจะถูกจริตของ แบบคนให้รางวัลออสการ์แหละนะครับประมาณนั้นนะก็ใครเพิ่งมาดูช่องเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ